ไม้เข้าเลยไม้ไม้เข้า
เขามีการนัดหมายว่าจะจ่ายเมื่อไหร่อะไรยังไงอะคะ
จ่ายหรือไม่จ่ายเขาไม่มีการเคลื่อนไหวเขาไม่มีการตอบกลับอะไรเลย ซึ่งวันนี้เราก็ได้ไปที่อ่าดูความเคลื่อนไหวที่บ้านเขาแล้วที่บริษัทที่ร้านทอง ที่คาเฟ่ที่เขาเปิดที่ในพื้นที่เขา ไม่มีบุคคลใดเลยค่ะแม้กระทั่งแอดมินแม้กระทั่งเจ้าของบ้านออมไม่มีพนักงานใด ๆทั้งสิ้นก็คือเงียบไปหมด คือพวกเราก็เลยต้องเดินเรื่องตรงนี้เพราะว่าพวกเราก็ถูกกดดันมากับลูกค้าเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าของเราอ่ะ มีมูลค่าเสียหายเยอะมากตอนนี้เรารวมตัวเลขคร่าวๆกันดูแล้ว คือมัน แจ้งแล้วค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อวานตำรวจท้องที่ว่าไง
กองปราบค่ะ
แนะนำให้มากองปราบ เห็นบอก